Another evening I'll be sitting reading in between your lines. Because I miss you all the time.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้ก็สกู๊ป Cyberpunk กันต่อนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงอาชีพหนึ่งนะครับเนาะเป็นอาชีพที่อย่าง Edgerunner เนี่ยมันก็มีตัวละครสำคัญอย่างทั้งแบบอะไรกีวีกับลูซี่ใช่ไหมที่เป็นนะครับนั่นคืออาชีพแฮกเกอร์หรือ Netrunner นะครับ พูดตามตรงในประสบการณ์ผมเล่นเกม Cyberpunk 2077 เนี่ย Netrunner ก็ถือเป็นอาชีพที่ผมชื่นชอบในการเล่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นรอบไหนนะครับคือผมก็บู๊แหละ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าผมสนุกกับการ stealth มากในการแบบแฮกเข้าไปในกล้องวงจรปิดตรวจสอบพวกแก๊งแล้วก็ทำการช็อตหัวมันเลยนะครับผมก็พยายามเล่นแบบเป็นคนดีเนาะเป็นคนดีเนาะประมาณแบบ ก็จะฆ่าคนให้น้อยสุดนะครับก็เลือกโหมดให้พวกเขาเหมือนแบบ เหมือนอะไรเครื่องดับอะให้เขาหมดสติไปเหมือนที่รีเบคก้าตอนเธอฟิวขาดตอนพี่ชายตายแล้วกีวีมันดับเครื่องเธอให้อะไรแบบนั้น ซึ่งในวันนี้เนี่ย เราก็จะพูดถึงอาชีพของ Netrunner โดยสังเขปกันนะครับ โดย Netrunner เนี่ยก็นับว่าเป็นแฮกเกอร์อาชีพแฮกเกอร์ที่ถือว่าเป็นแฮกเกอร์มือฉมังมากในโลกของ Cyberpunk นะครับ ที่จะมี interface แล้วก็เห็นว่ารูปแบบ gameplay ของทั้งเวอร์ชันเกม 2077 เนี่ย พอมา Edgerunner เนี่ยเขาก็ทำมาเหมือนเกมเป๊ะเลยนะครับแต่กรณีของเวอร์ชัน Tabletop RPG นั้นผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเล่นกันยังไงอะนะ เอาเป็นว่ามันคือกลุ่มคนที่มี cyberware เนี่ยฝังในร่างกายของเขาโดยเฉพาะหัวนะครับ โดยกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยก็ทำการเหมือนท่องอินเทอร์เน็ตในรูปแบบโลกอนาคตเนาะมองหาระบบที่จะเจาะข้อมูลนะครับขโมยข้อมูลเพื่อไปขายกับผู้ให้บริการผู้ใช้บริการนะครับ เพราะ Netrunner หลายคนเนี่ยก็ทำเป็นทหารรับจ้างเนาะที่จะขโมยความลับของบริษัทนะครับ แต่เอาจริงไม่จำเป็นต้องเป็น Netrunner เพราะในโลกอนาคต Cyberpunk แล้วก็เห็นว่าแทบทุกคนในโลกเนี่ย ก็สามารถเข้าขโมยอินเทอร์เน็ตได้โดยไม่ต้องมานั่งจ่อบนคอมนะครับ ประมาณสามารถโทรศัพท์ได้ผ่านคลื่นสมองตัวเองหาข้อมูลได้ผ่านชิปคลื่นสมองตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้คาดว่าจะแฮกชาวบ้านได้เหมือนกับ Netrunner มืออาชีพนะครับ โดย Netrunner เนี่ย ถูกพูดถึงครั้งแรกใน Cyberpunk 2013 นะครับ Wheels of the Age นะครับโดยกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะใช้ Cyberdeck เนี่ยเพื่อเชื่อมต่อกับเน็ตนะครับ และความยุคสมัย 2013 เนี่ยมันยังมีความเป็นอนาล็อกอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะการใช้คีย์บอร์ดเนาะ Netrunner เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ดูทันสมัยกว่าไงเวลาเข้าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้คีย์บอร์ดแล้วไม่ต้องพิมพ์ค้นหาเองแล้วสามารถใช้หัวตัวเองเนี่ย เจาะข้อมูลไปได้เลยนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยทาง corpo หรือบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะมี Netrunner ทำงานให้อยู่แล้วนะครับโดยมีหน้าที่ก็เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยให้กับ Data Fortress นะครับ ในขณะที่ก็มี Netrunner อีกกลุ่มเนี่ยก็เป็นเหมือนทหารรับจ้างที่บอกไปไง เราก็เห็นว่าอย่างลูซี่ใน Edgerunner เนี่ยเธอเรียกว่าถูกบังคับโตมาให้เป็น Netrunner เพื่อเข้าไปยัง O-NET เพื่อลงข้อมูลจากอะไรข้อมูลยุคโบราณเนาะ แต่เราก็เห็นว่า O-NET นั้นอันตรายมากนะครับเพื่อนลูซี่ก็ตายไปทีละคนทีละคนนะครับ ทำให้เราเห็นว่าไอ้บริษัทเนี่ยคือก็ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยอยากจะทำงานกับอาราสกะอะไรขนาดนั้นนะครับบางคนก็เหมือนเกิดมาไม่มีเป้าหมายไม่มีความฝันเนี่ยก็ถูกบังคับให้เป็น Netrunner ให้เป็นหนูทดลองเหมือนเป็นทรัพย์สินน่ะมันเป็นทรัพย์สินแทบจะเป็นทาสได้เลยนะครับ แต่นั่นก็เป็นเป้าหมายของบริษัทอยู่แล้วไงบริษัทใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมี หน่วยรักษาความปลอดภัยอะในแง่ของถ้าเกิดเป็นทาง physical เนี่ยก็จะเป็นเหล่าทหารอย่างพวกอดัมสแมชเชอร์ใช่ไหมแต่ขณะที่ระบบทางออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องพึ่ง Netrunner มือฉมังนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูซี่นะค่อนข้างจะเก่งพอสมควรเลยนะครับในข้อมูลของวิกิเนี่ย เขาก็มีการเขาเรียกว่าไงพรรณนาถึงคนที่เป็น Netrunner ว่าในช่วงวัยเด็กๆเนี่ยพวก Netrunner มืออาชีพเนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูข้อมูลที่เวอร์ชันเกม 2077 เนี่ยของ CD Projekt Red เนี่ยเขามานำเสนอกันนะครับเรียกว่าผมแคปมาจากเกมโดยตรงเลยเปิดเกมมาเลยนะครับเพราะว่าในเกมแนวนี้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนข้อมูลใช่ไหม journey ต่างๆใช่ไหมเกม RPG แทบทุกเกมมันมีหมดนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่แบบ lore มันเยอะนะครับ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างในเวอร์ชันเกมนะครับ Netrunner ในปี 2077 การใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นั้นกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ หลายคนใช้ PDA หลายคนก็ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัว หลายคนก็ยังใช้ตัวประมวลผลแบบระบบประสาท คนธรรมดาทั่วไปนั้นต่างรู้วิธีใช้ระบบต่างๆเหล่านี้ในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ใช้ในการติดต่อสื่อสารหรือแม้กระทั่งการทะเลาะกันนะครับ ก่อนเนาะบางคนก็ทะเลาะกันผ่านออนไลน์ปัจจุบันในโลกจริงก็เป็นนะเนาะ แต่เพียงแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าแบบพูดคุยกันแบบออนไลน์เปิดเผยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ยังมีคนประเภทที่สามารถใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกันนี้ เพื่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ คนกลุ่มนั้นคือ Netrunner นั่นเองนะครับ เรียกว่าโอ้โหคือ ทำไมคนเหล่านี้นี่เขาต้องแต่งกายให้มันเป็น pattern เดียวกันหมดเลยเนาะในเวอร์ชันเกมเนาะเราก็เห็นว่าอะไรอย่างกีวี่กับลูซี่เองก็มีเครื่องแต่งกายแตกต่างกันไป แต่มันก็มีเหตุผลนะครับ เพราะไอ้ชุดเนี่ยมันช่วยระบายความร้อนร่างกายได้ เราก็จะลูซี่นั้นไม่ชอบใส่ชุดแบบนี้นะครับ เพราะเนื่องจากเป็นปมในวัยเด็กไงที่เธอถูกบังคับให้นั่งบนเก้าอี้ แล้วก็ถูกเสียบหลังคอแล้วก็แบบเข้าไปในโอเน็ตตลอดเวลาแล้วก็สวมชุดนี้ด้วยนะครับ จึงเข้าใจได้ บางคนก็เลือกสไตล์ old fashion คือแช่น้ำแข็งไปเลยนะครับ แบบที่ลูซี่หรือกีวี่ทำอ่ะเนาะ อันนี้เข้าใจได้นะครับ ก็เป็นชุดพื้นฐานสำหรับ Netrunner ที่ต้องการจะแฮกข้อมูลแบบแฮกระยะยาวนะครับแฮกต่อเนื่องอ่ะ Netrunner รู้วิธีเข้าออกระบบคอมพิวเตอร์ ภาษาใช้เขียนโปรแกรม และวิธีการเขียนหรือปรับแต่งไวรัสสุดอันตรายและเป็นอย่างดี ถ้าพวกเขามี DEX ในมือเนี่ย พวกเขาก็จะอันตรายพอๆกับทหารของบริษัทที่ติดอาวุธตั้งแต่หัวจดเท้าเลยทีเดียว ก่อนนอกในเกมโอ้โห เราก็คือสามารถแฮกข้อมูลจากระยะไกลได้เพียงแค่เราเห็นศัตรู Netrunner หลายคนนั้นเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำงานให้กับตัวเองเท่านั้น แต่ก็มีจำนวนหนึ่งที่ยอมทำงานให้กับบริษัทใหญ่ๆนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับป้อมปราการข้อมูลอย่างเหนียวแน่น ทุกวันนี้บริษัททุกบริษัทต่างๆ ก็เลี้ยงกองทัพ Netrunner สุดแกร่งไว้ที่นั่นนะครับ เรียกว่าเป็นกำลังสำคัญอย่างมากต่อองค์กรเนาะที่ข้อมูลนั่นคือโคตรจะสำคัญนะครับ มันจะหลุดรั่วออกไปไม่ได้ อ๋อพูดถึง Netrunner ผมลืมตัวละครซาชาไปเลยเนาะตัวละครในเพลงจบของ Edge Runner นะครับ MV นะครับ Netrunner เคยถูกขนานนามเป็นผู้ปกครอง cyberspace โดยการเชื่อมต่อสมองของพวกเขากับเครือข่ายระดับโลกที่สุดแสนจะกว้างใหญ่ นอกจากนี้พวกเขาเนี่ยนี่ชุดละ อย่าต้องใช้ชุดสุดพิเศษในการหล่อเย็นร่างกายพวกเขาเอาไว้ แม้ว่า Netrunner ทุนน้อยเนี่ย จะใช้วิธีการนอนแช่น้ำแข็งในอ่างน้ำก็ตามนะครับ ก็โพลูซี่เนาะกีวี่เธอก็ไม่น่าจนนะ แต่แหละชุดแบบนี้สำหรับคนรวยนะครับ เพราะอย่างในเกมเนี่ยตัวละครที่เราพอรู้จักที่เป็น Netrunner คือทีบัคใช่ไหมที่เธอแต่งตัวแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ยุคสมัยนี้ก็สิ้นสุดลงด้วยการปฏิวัติที่นำ Netrunner ที่เก่งสุดตลอดกาล ราเช่บามอสนะครับ ก็รู้สึกเป็นตัวละครที่ลูซี่พูดถึงด้วยนะ cyberspace ที่กลายเป็นดินแดนแห่ง demon ที่ถูกกั้น หรือเกือบจะกั้นได้โดย Black Wall สุดแกร่งนะครับ ก็เป็นเรื่องราวยุคสมัยก่อนเนาะที่ต่อมาไอ้เรื่องโอเน็ตเพียนๆนี่อัลคานิแฮมก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เรียกว่า lore ของมันก็เยอะพอสมควรเนาะทั้ง NCPD Ice Drone Arasaka สหรัฐอเมริกาใหม่บริษัท Fixer Nomad Scavenger เนี่ย Ripperdoc Trauma Team กลุ่มที่เดวิดนั้นเกลียดขี้หน้าแบบโดยส่วนตัวมากๆนะครับ ก็อย่างข้อมูลนี้เนี่ยก็อาจจะมาเล่านะครับข้อมูลที่อาจจะเกี่ยวกับตัวอนิเมะด้วยเนาะ ก็เรียกว่าเป็นอาชีพที่ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเวลาเล่นอาชีพนี้นะครับ คือผมก็ไม่ใช่สายชอบ stealth ขนาดนั้นนะ แต่ผมก็ชอบแบบเวลาแบบแฮกข้อมูลจากไกลแล้วตัวเองมันดูแบบเฮ้อจะไม่ต้องลงมือเองนะครับแฮกดูจากกล้องชาวบ้านซะเลยนะครับ เปิดมามึงหลบอยู่นี่นี่เองใช่ไหมอาจช็อตสมองมันเลยนะครับ คือมันคืออาชีพโปรดผมเลย <laughs> รู้สึกตัวเองเป็นใหญ่ไง ดูแบบยิ่งใหญ่มาก ไม่ต้องเอามือเปื้อนเลือดนะครับ เพราะที่บอกไปผมมักจะเล่นโดยประนีประนอมที่สุดก็คือถ้าไม่ฆ่า ก็จะไม่ฆ่าแต่ไม่จำเป็นนะครับ จริงๆแกซีโปรเจกต์แกก็เคยโม้ไว้ก่อนเกมจะขายนะว่าเฮ้ยเกมเนี่ยสามารถเล่นจบได้โดยไม่ฆ่าใครเลย ซึ่งเมื่อแต่ผมคิดดูดีๆ มันก็ได้แหละ ถ้าเกิดเราแบบ stealth เก่งพอแล้วอัพชิปที่เราแบบช็อตหัวได้โดยไม่ต้องตายเนาะ เพราะแต่ต้นเกมเนี่ยมันก็ stealth ได้แต่แรกเลยนะครับ แต่ตอนแรกผมก็นึกว่าถ้าเกิดเราไม่ฆ่าใครเลยเนี่ยมันจะส่งผลต่อตอนจบเกมหรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเหมือนเกม Dishonor ซะอีก ก็เสียใจนะครับที่แกโมไว้แล้วผมเข้าใจผิดนะครับ เพราะอะไรที่แกโมหลายอย่างมันก็ไม่ได้โผล่จริงในเกมอะเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับอาชีพ Netrunner ในโลกของ Cyberpunk เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับเรียกว่าลูซี่เองเธอก็ลำบากพอสมควรเนาะเป็นอาชีพที่เธอถนัด แต่ก็เป็นปมในอดีตที่เธอแบบ ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่เนาะแม้แต่กับเดวิดนะครับ ก็เกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้รู้สึกตอนนี้จะมี ก็ให้กด donate แบบผ่านคอมเมนต์ใช่ไหมเขาเรียกอะไร Super Chat อะไรสักอย่างนี่แหละ หรือแบบคอมเมนต์ donate ได้ก็ผมจะลองใช้งานดูนะครับ ตอนที่อ่านอยู่นี่คือผมยังไม่ลองเปิดใช้นะ เพราะถ้าเกิดใครเนี่ยอยากสนับสนุนช่องผมผ่านช่องทางนี้ก็มาลองกันได้นะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ